ในการหารือทวิภาคีนั้นเนี่ยได้เสนอค่ะให้ทั้งสองประเทศตั้งเป้าหมายการค้ากันร่วมกันนั่นแหละนะเป้าหมายการค้าตรงนี้ตั้งเอาไว้ให้ถึง 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณสัก 970,000 ล้านบาท โดยมีเขตการค้าเสรี FTA ตรงนี้แหละค่ะเป็นเครื่องมือสำคัญ และยืนยันด้วยนะคะว่าประเทศไทยจะให้การดูแลนักลงทุนเกาหลีใต้อย่างเต็มที่มีหลายโครงการเลย ไม่ว่าจะเป็นโครงการของทาง Hyundai Cosmax Kakao Bank ต่างๆ เหล่านี้ที่จะมีการมาจัดตั้งแบงก์พาณิชย์ไร้สาขาในไทยก็ตาม แล้วก็ Korea Land and Housing Corporate ในส่วนนี้เนี่ยจะมีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมเกาหลีใต้แห่งแรกด้วยนะ และเกิดขึ้นในประเทศไทย
ใช่ครับก็เป็นการดึงดูดการลงทุนก็เป็นสัญญาณว่าเรากำลังจะมี ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมใหม่ๆที่มาจากชาติเกาหลีใต้ที่เข้ามาลงทุนในไทยและแน่นอนว่าใน detail เนี่ยเดี๋ยวต้องไปคุยกันเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยีถ่ายทอดทักษะความรู้แรงงานต่างๆเราจะได้เรียนรู้จากเขามหาศาลครับ